บอกให้คนถ้ามีใจไม่มันกลับอีสานไอสิขึ้นมาใหม่อกหักหัวใจไว้นำน้องผู้สาวแม่กองนกคนโกก็โดนสิโหมาหาน้องมาหา น้องเด้อ
ฝากเป็นลูกหลานพี่น้องชาวบัญชีพี่น้องคู่แก้วในเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้เฮ้เฮ้ สวดสวดให้ลูกไส้ผมนะครับผม
เอ้ย
เอามาพูดพูดพูดลูก
พอพอมีเมียลูกมันยังมาโดกแข้งแทน
ทั้งสี่ละ เขาเอื่นมาหามเขี้ยวต่างอากาศตัวนี้ ไม่ได้เซิ่งก็ได้ลูกยังวะ เออลูกกระโดกโดก ครับผมเอา บันนี่นะครับพี่น้องหมอลำเสียงวีหกนะครับพร้อมกับคณะกรรมการการจัดงานอยากให้พี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมกุศลมื้อนี้ได้มีส่วนร่วมในการทำบุญนะครับนกเสียทีมงานพระเอกของเฮานะครับออกไปบอกบุญพี่น้องฮอดหมองฮอดทีเด้อพี่น้องเด้อนะครับมีหน่อยเฮ็ดหน่อยมีหลายเฮ็ดหลายบาทหนึ่ง สองบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทแล้วแต่แรงศรัทธาจากพี่จากน้องผู้ใดบ่ได้เอาเงินมานำบ่เป็นหยังยกมือสาธุใส่หัวก็ได้บุญน้ำกันคือเก่าเพิ่นว่าอันว่าบุญกุศลนี่บ่แม่นแนวปันแจกมันบ่แหกออกได้คือจังไม้ภาคกลางครับพี่น้องครับคือจังคำเข่านี่แหละพี่น้องผู้ใดกินผู้นั้นก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องไปพุ่นผู้บ่กินพระพุทธศาสนาของเฮาครับสอนไว้ว่าคนเฮาเกิดมานะครับเกิดแก่เจ็บตายตายไปแล้วเอีหยังก็เอาไปนำบ่ได้จากอย่างจากแนวครับเอาไปได้ตั้งแต่คุณงามความดีครับมื้อนี้สะ